สรุปคาถาที่กล่าวไปแล้วก็คือบุคคลนั้นเป็นมุนีคือผู้มีโมนยธรรมปราศจากความกำหนัดด้วยตัณหากับทิฏฐิเนี่ยนะไม่ตระหนี่ห้าอย่าง ไม่กล่าวด้วยอำนาจมานะว่าสูงกว่าหรือว่าเสมอเขาหรือว่าต่ำกว่าเขาเป็นผู้ไม่กำหนดด้วยตัณหากับทิฏฐิย่อมไม่ถึงความกำหนดด้วยตัณหากับทิฏฐิเนี่ยนะ ผู้ใดไม่มีความยึดถือว่าของตนในโลกเมื่อสิ่งที่ถือว่าของตนไม่มีย่อมไม่เศร้าโศกและไม่ถึงความลำเอียงในธรรมทั้งหลายผู้นั้นแลเรียกว่าผู้สงบเนี่ยนะ อันผู้ที่สงบ จริงๆก็คือไม่ถือว่าของตนน่ะ เมื่อไม่ยึดถือก็ไม่เศร้าโศกเออเวลาเราโศกเนี่ยก็เนื่องยึดถือว่าเป็นเป็นของเรายึดถือว่าเป็นตนหรือว่าของตนเนี่ยนะเพราะยึดถือว่าเป็นตนว่าเป็นของตนนั่นแหละจึง จึงโศกเนี่ยนะเพราะยึดถือว่าเป็นเราเนี่ยเขาไม่มาเข็นก็เลยโศกเนี่ยนะ ถ้าเขามาเข็นคงไม่โศกนะคงจะปลื้มเลยนะว่าเขายังห่วงเราอยู่เขาดูแลเราอยู่นะก็เพราะว่ายึดถือว่าเป็นเราก็เลยโศกเพราะไม่มีใครเหลียวแลเนี่ยนะก็เป็นอย่างนี้แหละ อันผู้ที่ไม่ถึงความลำเอียงนะไม่มีอคตินี่แหละจึงเรียกว่าเป็นผู้สงบ พระอรหันต์นี้ไม่มีความถือว่าเป็นของตนคือไม่มีความถือยึดมั่นถือมั่นความติดใจความคล้องในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอะไรอะไรว่านี้ของเรา ก็ไม่ได้ความสำคัญว่านี้เป็นของบุคคลอื่นเนี่ยนะ อันท่านเผาเสียแล้วด้วยไฟคือญาณเพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าไม่ถือว่าเป็นของตนในโลกไม่ถืออะไรสักอย่างนะคำว่าไม่ถือเนี่ยไม่ถือด้วยตัณหากับทิฏฐินะแต่ไม่ได้แปลว่าตื่นเอ่อไม่แปรงฟันไม่ล้างหน้าไม่กินไม่อาบไม่อะไรไม่ใช่คำว่าไม่ถือคือไม่ถือด้วยตัณหากับทิฏฐิ แต่ว่าดำรงอยู่ด้วยดำรงอยู่ในไตรสิกขาเนี่ยนะดำรงอยู่ในไตรสิกขาปฏิบัติอยู่ในไตรสิกขาสอนไตรสิกขาแก่สัตว์ทั้งหลาย คำว่าเมื่อสิ่งที่ยึดถือว่าของตนไม่มีย่อมไม่เศร้าโศกความว่า ย่อมไม่เศร้าโศกถึงวัตถุที่แปรปรวนไปแล้วหรือเมื่อวัตถุแปรปรวนไปแล้วก็ไม่เศร้าโศกถึงคือไม่เศร้าโศกถึงไม่ลำบากใจไม่คร่ำครวญไม่ทุบอกร่ำไรไม่ถึงความหลงไหลว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ยแปรปรวนไปแล้ว รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะของเราเนี่ยแปรปรวนไปแล้วสกุลคณะอาวาสของเราแปรปรวนไปแล้วลาภยศสรรเสริญสุขของเราเนี่ยแปรปรวนไปแล้วจีวรบิณฑบาตเสนาสนะคิลานปัจจัยเภสัชบริขารของเราเนี่ยแปรปรวนไปแล้วพ่อแม่พี่น้องพี่ชายน้องชายพี่หญิงน้องหญิงบุตรลูกสาวลูกชายลูกสาวมิตรพวกพ้องญาติสาโลหิตของเราเนี่ยแปรปรวนไปแล้วเพราะฉะนั้นท่านจึงไม่เศร้าโศกถึงสิ่งที่ไม่มีเนี่ยนะ อีกอย่างหนึ่งบุคคลใดเป็นผู้อันความไม่ยินดีคือทุกขเวทนาถูกต้องครอบงำกลุ่มรุมประกอบแล้วย่อมไม่เศร้าโศกนะ คือถูกความทุกข์ใดเบียดเบียนก็ไม่เศร้าโศกไม่ลำบากใจไม่คร่ำครวญไม่ทุบอกกล้ำไรไม่ถึงความหลงไหลคือเกิดโรคใดๆขึ้นก็ไม่เสียใจไม่ว่าจะเป็นโรคตาโรคหูโรคจมูกโรคลิ้นโรคกายโรคศีรษะโรคที่หูที่ปากที่ฟันโรคไอหืดไข้หวัดไข้พิษ ไข้เสื่องซึมโรคในท้องโรคลมสลกบิดจุกเสียดลงรากโรคเรื้อนฝีกลากมองคร่อลมบ้าหมูหิดเปื่อย หิดด้านหูดโรค โรคละลอกนะคุทราชอาเจียนเป็นเลือดน้ำดีเดือดเบาหวานโรคเริมผุพองริดสีดวงอาพาธที่มีดีเป็นสมุฏฐานเสมหะมีลม เป็นสมุฏฐานหรือว่าไข้สันนิบาตคือ หลายๆอย่างมันประชุมกันนะนะหรืออาพาธที่เกิดจากฤดูแปรปรวนอาพาธที่เกิดจากการบริหารไม่สม่ำเสมออาพาธที่เกิดจากความเพียรเกินกำลัง อาพาธที่เกิดจากวิบากของกรรม ความหนาวความร้อนความหิวความกระหายความปวดอุจจาระปัสสาวะเนี่ยนะเพราะฉะนั้นท่านไม่ ไม่ได้เศร้าโศกถึงสิ่งเหล่านี้เลยนะที่เกิดโรคเหล่านี้ก็ไม่เศร้าโศก ไม่ว่าจะสัมผัสจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานถูกต้องไม่ว่าจะเป็นอะไรรอบอ่ะ ไอตัวรอบมันเล่นงานก็ไม่เศร้าโศกไม่เสียใจอะไรสักอย่างนะ เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่า ท่านเนี่ยไม่เศร้าโศกถึงไม่ลำบากใจไม่คร่ำครวญไม่ทุบอกไม่ถึงความหลงไหลเพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าไม่เศร้าโศกถึงสิ่งที่ไม่มีนะคือคือสิ่งที่เคยมีเสียหายไปหรือไอ้ความดีความสุขทั้งหลายเสียหายไปท่านก็ไม่ ไม่โศกอะไร อีกอย่างหนึ่งเมื่อวัตถุไม่มีอยู่คือไม่ปรากฏไม่เข้าไปได้ย่อมไม่เศร้าโศกไม่ลำบากใจไม่คร่ำครวญไม่ทุบอกร่ำไรไม่ถึงความหลงไหลว่าโอ้หนอสิ่งนั้นของเราสิ่งนั้นไม่มีแก่เราเนาะสิ่งนั้นควรมีแก่เราเนาะเราเนี่ยไม่ได้สิ่งนั้นเนาะด้วยเหตุอย่างนี้จึงชื่อว่า สิ่งที่ยึดถือของตนไม่มีย่อมไม่เศร้าโศกถึงนะไม่เศร้าโศกถึงถึงสิ่งที่เคยมีและก็ไม่เศร้าโศกถึงสิ่งที่ยังไม่มีก็ไม่ได้ปรารถนาเพื่อจะมีด้วยเนี่ยนะ คำว่าย่อมไม่มีความลำเอียงในธรรมทั้งหลายนะไม่ลำเอียงคือไม่ถึงอคตินะอคติก็คือสิ่งที่บัณฑิตไม่พึงถึงนะคือไม่ถึงฉันทาคติโทสาคติโมหคติภยาคติ ท่านไม่ถึงด้วยสามารถแห่งราคะโทสะโมหะมานะทิฏฐิอุทธัจจวิจิกิจฉาอนุสัย ไม่ดำเนินออกเลื่อนเคลื่อนไปด้วยธรรมทั้งหลายเหล่านั้นที่เป็นอกุศลนะนะ อันทำให้เป็นพวกฉะนั้นจึงชื่อว่าไม่ลำเอียงคือไม่มีอคติในธรรมทั้งหลาย บุคคลนั้นเรียกว่าเป็นผู้สงบคือเราบอกพูดแสดงแถลงว่าผู้สงบผู้เข้าไปสงบผู้เข้าไปสงบวิเศษ ผู้ดับระงับแล้วเพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าผู้นั้นแลเรียกว่าผู้สงบนะสรุปคาถาว่า ผู้ใดไม่มีความถือว่าของตนในโลกเมื่อสิ่งที่ถือว่าของตนไม่มีอยู่ ย่อมไม่เศร้าโศกถึงและไม่ถึงความลำเอียงในธรรมทั้งหลายผู้นั้นแลเรียกว่าผู้สงบเนี่ยนะ พันในสูตรนี้ก็ข้อความก็จบแต่เพียงเท่านี้นะในปุรา ปุราเพทสุตตนิเทศ ก็ว่าจบเทศนาด้วยธรรมเป็นยอดคือจบลงที่ความเป็นพระอรหันต์เนี่ยนะแต่จริงทั้งสูตรนี้ก็กล่าวคุณธรรมของพระอรหันต์เมื่อเทศนาจบเทวดาแสนโกฏบรรลุเป็นพระอรหันต์ การนับจำนวนพระโสดาบันเป็นต้นไม่มีเนี่ยนะคือบรรลุหาประมาณไม่ได้นะ แต่ว่าก็ไม่มีเราอยู่ที่นั่นอีกนั่นแหละนะน่า เป็นไงเสียใจไหมที่ไม่มีเราที่นั่นนะ นะไปทำอะไรอยู่ใช่ไหม แต่ก็แต่ก็ ไม่เสียใจ อ๋อสาธุ แต่ก็น้อยใจอยู่บ้าง อ้าวก็อ่านไม่รู้เรื่องแล้วทำไมโกรธนะนั่นแหละอย่างนั้นแหละเป็นอย่างนั้นแหละ นั่นก็บรรลุหาประมาณไม่ได้นะก็ความในสูตรนี้ ก็ความในพระสุตตันตปิฎกเนี่ยนะขุททกนิกายมหานิเทศ เล่มหกสิบหก เนี่ยนะ มาขึ้นสูตรใหม่กลหวิวาทสูตรที่สิบเอ็ด ในพระสูตรเหล่านี้ที่จะกล่าวที่นะที่มีพระพุทธนิมิตตรัสถามปัญหาก็ยังอยู่ในช่วงมหาสมัย คำว่ามหาสมัยก็คือการประชุมใหญ่ การประชุมใหญ่ที่เรียกว่าพระพุทธเจ้าหนึ่งองค์เนี่ยจะมีการประชุมใหญ่อย่างนี้หนึ่งครั้ง มันเทวดาในหมื่นจักรวาลนี่จะมากันเนี่ยนะเมื่อมากันพระองค์ก็ ตรวจดูเทวดาเหล่านั้นเหล่านั้นเนี่ยนะว่า แบ่งเทวดาเป็นสองพวกก่อนคือพวกที่จะบรรลุกับไม่บรรลุใช่ไหม ทีนี้พวกบรรลุก็แบ่งแบ่งตามจริตว่า จริตหกนะว่าพวกราคะจริตโทสะจริตโมหะจริตพวกวิตกกะจริตสัทธาจริตและก็พุทธิจริต นะเราแบ่งตามจริตทีนี้เมื่อแบ่งตามจริตอย่างนี้แล้วเนี่ยนะก็แบ่งพระธรรมเทศนา ว่าเทธรรมเทศนาใดเหมาะกับเทวดาพวกใด นี่การที่จะแสดงธรรมเนี่ยก็มีเหตุอยู่สี่ประการเนี่ยนะด้วยอัธยาศัยตนปรารภอัธยาศัยผู้อื่นหรือว่าด้วยอาศัยเรื่องที่เกิดขึ้นหรือด้วยอำนาจคำถาม นี่ก็ต้องอาศัยคำถามจึงจะบรรลุได้ทีนี้ผู้ที่จะถามปัญหาและบรรลุได้ก็ต้องเป็นพระพุทธเนรมิตเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าจึงเนรมิตพระพุทธเนรมิตขึ้น ก็มีพระพุทธเนรมิตเนี่ยมาถามปัญหา นี่ถามปัญหาเพื่อเหมาะกับเทวดาประเภทโทสะจริตเนี่ยนะ แสดงธรรมให้เหมาะกับอัธยาศัยของพวกโทสะจริตก็คือแสดงถึงโทษของการทะเลาะวิวาทนั่นเอง ซึ่งพระพุทธเนรมิตตรัสถามว่าความทะเลาะความวิวาท ความรำพันความเศร้าโศกเนี่ยนะความตระหนี่ความถือตัวความดูหมิ่น และคำพูดส่อเสียดเนี่ยมีมาแต่อะไรขอเชิญพระองค์เนี่ยตรัสบอกกิเลสเหล่านั้นว่ามีมาแต่อะไร นะ กิเลสที่กล่าวไปแล้วเนี่ยนะเกิดจากอะไรว่างั้นข้อแรกก่อนนะความทะเลาะ ความทะเลาะและความวิวาททั้งสองอย่างนั้นก็คือจริงๆก็อย่างเดียวกันนะนะ โดยอาการเดียวกันก็คือความทะเลาะอันใดความวิวาทก็เป็นอันนั้นความวิวาทเป็นอันใดความทะเลาะก็เป็นอันนั้น อีกอย่างหนึ่งหรือว่าโดยประการอื่นความวิวาทเป็นเบื้องต้นแห่งความทะเลาะเรียกว่าความวิวาท บอกว่ากล่าวคือแม้พระราชาก็วิวาทกับพระราชาแม้พวกกษัตริย์ก็วิวาทกันกับพวกกษัตริย์ แม้พวกพราหมณ์ก็วิวาทกันกับพวกพราหมณ์ แม้พวกคฤหบดีเศรษฐีทั้งหลายก็วิวาทกันกับพวกคฤหบดี ชาวไร่ก็ทะเลาะกับชาวไร่ชาวนาก็ทะเลาะกับชาวนาพวกค้าขายก็ทะเลาะกันนะนะ แม้มารดาก็วิวาทกับบุตรแม้บุตรก็วิวาทกับบิดา มารดาเนี่ยนะแม้บิดาก็วิวาทกับบุตรแม้บุตรก็วิวาทกับบิดาพี่น้องชายก็วิวาทกันกับพี่น้องหญิงพี่น้องหญิงก็วิวาทกันกับพี่น้องชาย แม้สหายก็วิวาทกันกับสหายเรื่องการทะเลาะเนี่ยนะมันไม่เลือกที่นะในวัดมันยังทะเลาะกันเลยนะ ทีนี้ความทะเลาะเป็นไฉนก็คือบุคคลผู้ครองเรือนขวนขวายหาโทษกัน ก็ทำความทะเลาะกันด้วยกายด้วยวาจาพวกบรรพชิตต้องอาบัติอยู่ก็ทำความทะเลาะกันด้วยกายด้วยวาจาเรียกว่าความทะเลาะ มันทะเลาะกันทั้งฆราวาสบรรพชิตนะนะฆราวาสก็แย่งกามกัน พระภิกษุก็ทะเลาะกันเพราะว่าอีกฝ่ายไม่บริสุทธิ์เนี่ยนะก็อยากให้ฝ่ายบริสุทธิ์ก็ทะเลาะกันเบาะแว้งกัน เรียกว่าศีลไม่เสมอกันเป็นต้นเนี่ยนะก็เริ่มทะเลาะกันละ คำว่าความทะเลาะความวิวาทเนี่ยมีมาแต่อะไรความว่าพระพุทธเนรมิต สอบถามขอให้บอก ขอเชิญให้แสดงขอให้ประสาทซึ่งมูลเหตุนิทานเหตุเกิดแดนเกิดสมุฏฐานอาหารอารมณ์ปัจจัยสมุทัยแห่งความทะเลาะและความวิวาทว่า ความทะเลาะและความวิวาทเนี่ย มีมาคือเกิดเกิดพร้อมบังเกิดบังเกิดเฉพาะปรากฏมาแต่อะไรมีอะไรเป็นนิทานมีอะไรเป็นสมุทัยมีอะไรเป็นชาติมีอะไรเป็นแดนเกิดมีอะไรเป็นกำเนิดเนี่ยนะ พันถามว่าทะเลาะวิวาทนี่มันเกิดจากอะไร คือทำไมคนมันทะเลาะกันนะทำไมสัตว์จึงทะเลาะกัน แล้วก็ถามว่าแล้วความรำพันนะนะความรำพันเนี่ยเกิดมาจากอะไร บอกว่าความเพ้อถึงความรำพันกิริยาที่เพ้อถึงกิริยาที่รำพันถึงความเป็นผู้เพ้อถึง ความเป็นผู้รำพันถึง ความเป็นผู้พูดเพ้อความบ่นเพ้อความพร่ำเพ้ออาการพร่ำเพ้อ ความเป็นผู้พร่ำเพ้อของคนผู้ถูกความเสื่อมแห่งญาติกระทบแล้วเนี่ยนะ ก็ญาติตายนะก็ร้องให้พร่ำเพ้อกันนะนะ มีครั้งหนึ่งไปงานศพอยู่ที่หนึ่งนะแม่เขาเขามีลูกอ่ะลูกอายุสักสี่สิบกว่าตายเนี่ยแม่ก็ร้องให้นั่นแหละนะจะพระจะสวดอภิธรรมแล้วแม่ก็คร่ำครวญทำไมตายเร็วนักเป็นต้นเนี่ยก็ร้องอยู่นั่นแหละ มันผู้ที่ถูกความเสื่อมเพราะโรคกระทบกระทบเนี่ยนะคนป่วยเนี่ยไปเยี่ยมคนป่วยนะคนป่วยก็จะบ่นจะเพ้ออยู่นั้นทำไมมาเป็นเราเมื่อไหร่จะหายนะถูกโรคก็ก็บ่นอยู่นั่นแหละ หรือผู้ที่ถูกความเสื่อมเพราะทิฏฐิเนี่ยนะก็เสียหายด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิก็มาเสียใจเศร้าโศกนั่นแหละ หรือผู้ที่ประจวบเพราะความเสื่อมอย่างใดอย่างหนึ่งที่ถูกเหตุแห่งทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่งกระทบเข้าบ้าง ถูกปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งมาบีบคั้นก็บ่นเพ้อพร่ำเพ้อนะก็เดือดร้อนอยู่นั่นแหละ ส่วนความโศกก็คือความเศร้าโศกกิริยาที่เศร้าโศกความเป็นผู้เศร้าโศก ความเศร้าโศกในภายในความตรมตรอมในภายใน ความเดือดร้อนในภายในความเร่าร้อนในภายในนะนั่งแล้วมันร้อนเหมือนกันเนี่ยความ ตรอมเตรียมแห่งจิต ความโทมนัสลูกศรคือความเศร้าโศกของคนที่ถูกความเสื่อมแห่งญาติกระทบเข้าบ้าง ที่ถูกความเสื่อมแห่งโภคสมบัติกระทบเข้าบ้างที่ถูกความเสื่อมเพราะโรคกระทบเข้าบ้างที่ถูกความเสื่อมเพราะศีลกระทบเข้าบ้างนะศีลขาดก็โศกใช่ไหมโศกไหมคุณบรรจู นะศีลขาดก็โศกก็นอนไม่หลับนะ หรือว่าผู้ที่ถูกทิฏฐิกระทบเข้าบ้างนะเสื่อมทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐิก็เดือดร้อนเพราะมิจฉาทิฏฐินะหรือเศร้าโศกที่เกิดจากความประจวบกับความเสื่อมอย่างใดอย่างหนึ่งที่ถูกเหตุแห่งทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่งกระทบขึ้นเนี่ยนะ เช่นรถบาดรถเฉียวรถเฉียดสีหรือที่ทำมาหากินเรื่องการเรื่องงานเป็นต้นเนี่ยนะเป็นที่ตั้งแห่งความเศร้าโศกทั้งนั้นแหละ ส่วนความตระหนี่มีอยู่ห้าอย่างนะตระหนี่ในที่อยู่สกุลลาภวรรณะธรรมะความตระหนี่เห็นปานนี้กิริยาที่ตระหนี่ความเป็นผู้ตระหนี่ความเป็นผู้ปรารถนาต่างๆความเหนียวแน่นความเป็นผู้มีจิตหดหู่เจ็บร้อนในการให้ ความที่จิตอันใครๆไม่เชื่อถือได้ในการให้นี้เรียกว่าความตระหนี่ อีกอย่างหนึ่งความตระหนี่ขันธ์ก็ดีตระหนี่ธาตุอายตนะนี้ก็เรียกว่าความตระหนี่ความมุ่งจะเอาก็เรียกว่าความตระหนี่ นะความไม่ยอมสละความไม่ยอมให้นี่ก็เรียกว่าตระหนี่เหมือนกัน ชื่อว่าความถือตัวเนี่ยนะว่าบุคคลบางคนในโลกนี้ยังความถือตัวให้เกิดขึ้นโดยชาติบ้างนะอาศัยชาติเนี่ยคือวรรณะเนี่ยนะ ก็ถือตัวอาศัยนามสกุลเนี่ยนะถือว่า ชาติเดียวกันเนี่ยนะเช่นชาติเดียวกันก็ถือตัวกันเพราะนามสกุลเพราะโคตรเนี่ยนะ หรือด้วยความเป็นผู้บุตรแห่งสกุลบ้างหรือถือตัวโดยว่าเป็นผู้มีรูปงามบ้างมีทรัพย์บ้างโดยการปกครองบ้างหน้าที่การงานหรือว่าโดยหลักแหล่งแห่งศิลปะโดยวิทยาฐานะโดยการศึกษาโดยปฏิภาณหรือโดยวัตถุอย่างใดอย่างหนึ่งอันนี้นี่ก็เป็นเหตุให้ถือตัวนะเพราะคนที่มีความรู้ความสามารถมากคนมีดีเนี่ยส่วนใหญ่จะถือตัวขอให้มีดีอย่างใดอย่างหนึ่งเถอะเนี่ยนะจะถือตัวกันหมดอ่ะ ส่วนความดูหมิ่นก็คือดูหมิ่นคนอื่นในเรื่องโคตรเรื่องชาติเรื่องตระกูลเนี่ยนะ หรือว่าเรื่องความรูปนะว่ารูปเลวดูหมิ่นเข้าเรื่องทรัพย์เรื่องหน้าที่การงานหลักแหล่งศิลปะวิทยาฐานะการศึกษาปฏิภาณหรือหาเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยนะไปดูหมิ่นเขา ส่วนคำว่าคำพูดส่อเสียดเนี่ยนะคำพูดส่อเสียดก็คือวาจาส่อเสียดฟังจากข้างนี้แล้วไปบอกข้างโน้นเพื่อทำลายคนหมู่นี้หรือฟังจากข้างโน้นแล้วมาบอกข้างนี้เพื่อทำลายคนหมู่โน้น เป็นผู้ทำลายคนที่พร้อมเพรียงกันบ้างสนับสนุนคนที่แตกกันแล้วบ้างชอบผู้ที่เป็นก๊กกันยินดีผู้ที่เป็นก๊กกัน เพลินคนที่เป็นก๊กกัน เป็นผู้กล่าววาจาที่ทำให้เป็นก๊กกันนี่เรียกว่าคำพูดส่อเสียดเนี่ยนะประสงค์ให้เขาแตกอย่างเดียว อีกอย่างหนึ่งบุคคลย่อมทำคำส่อเสียดเข้าไปด้วยเหตุสองอย่างคือนำคำส่อเสียดไปด้วยความมุ่งหมาย นะอยากให้ตัวเองเนี่ยเป็นที่รักของเขาอ่ะนะหรือมีประสงค์จะให้เขาแตกแยกกันจึงส่อเสียดเข้าไป ถามว่าบุคคลนำคำส่อเสียดเข้าไปโดยความมุ่งหมายให้เราเนี่ยเป็นที่รักอย่างไร ก็คือบุคคลนำคำส่อเสียดเข้าไปพูดมุ่งหมายเป็นที่รักอย่างนี้ว่าเราจะเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจเป็นที่สนิทเป็นภายในเป็นที่ดีใจของบุคคลนี้นะอยากให้เขารักตัวนะก็เลยไปส่อเสียดให้เขาแตกแยกกัน คล้ายๆว่าอยากให้คนอื่นเขารักเราอะนะก็สรรหาความเลวของคนอื่นมาพูดมาเล่าให้คนอื่นเขาฟังเนี่ยนะเพราะตัวเองจะได้เป็นที่โปรดปรานของคนที่ที่ถูกเล่าอ่ะนะ คือบุคคลที่เราเล่าให้ผู้ใดฟังเขาจะชอบเรามากขึ้นใช่ไหมก็เลยยอมทำตัวคาบข่าวเล่าเจียระไนความเลวของผู้อื่นให้ให้อีกคนหนึ่งฟังเพราะตัวเองเนี่ยอยากจะเป็นที่รักของเขาอ่ะ บุคคลผู้มีความประสงค์ให้เขาแตกกันจึงนำคำส่อเสียดเข้าไปอย่างไรคือบุคคลเป็นผู้มีความประสงค์จะให้เขาแตกแยกกันอย่างนี้ว่าชนเหล่านี้พึงเป็นต่างกันแยกกันเป็นก๊กกันเป็นสองเหล่าสองพวกสองฝ่ายชนเหล่านี้จึงพึงแตกกันไม่ปรองดองกันพึงอยู่ลำบากไม่อยู่ผาสุกด้วยอุบายอย่างไรนี่แหละเรียกว่าความส่อเสียด ส่อเสียดนะถ้าเป็นสมัยพุทธกาลก็คือวัสการพราหมณ์ เขาไปส่อเสียดจนเมืองไผ่สาลีเนี่ยนะแตกแยกกันไม่รู้กี่ก๊กต่อกี่ก๊กเนี่ยนะไปส่อเสียดให้ให้เขาทะเลาะกันเองอะนะเรียกว่าเสี้ยมเขาโคให้วัวโคมันชนกัน ลักษณะคำพูดกลุ่มนี้เรียกว่าส่อเสียดคือทำให้เขาแตกแยกกันสรรหาคำพูดอะนะให้เขาคิดกันเป็นอื่นต่อกันน่ะ หรือแม้กระทั่งพวกพระเทวทัตส่อเสียดทำอะไรก็คือทำสังฆเภทนะนะทำสังฆเภทให้สงฆ์แตกร้าวกันนั้นคำพูดนี่มีโทษมากนะส่อเสียดไอการทำให้คนอื่นเขาแตกแยกกัน มันขอพระองค์เนี่ยตรัสบอกกิเลสเหล่านั้นนะนะคือกิเลสคือความทะเลาะความวิวาทความรำพันความโศกความตระหนี่ความถือตัวความดูหมิ่นคำพูดส่อเสียดเนี่ยมีมาแต่อะไร ก็ความว่าพระพุทธนิมิตเนี่ยถามตรัสถามสอบถามขอให้ตรัสบอกขอให้ทรงแสดงขอให้ประสาทซึ่งมูลเหตุนิทานเหตุเกิดแดนเกิดสมุฏฐานอาหารอารมณ์ปัจจัยสมุทัยแห่งกิเลสแปดประการเหล่านี้ ว่ากิเลสแปดประการเหล่านี้คือหนึ่งทะเลาะสองวิวาทสามความรำพันสี่ความเศร้าโศกห้าความตระหนี่หกความถือตัวเจ็ดความดูหมิ่นแปดความพูดส่อเสียดเนี่ยมีมา เกิดเกิดพร้อมบังเกิดบังเกิดเฉพาะปรากฏมาแต่อะไรคือมีอะไรเป็นนิทานเป็นสมุทัยเป็นชาติเป็นแดนเกิดฉะนั้นจึงชื่อว่ากิเลสแปดประการเนี่ย มีมาแต่อะไร ขอเชิญพระองค์เนี่ยตรัสบอกขอเชิญพระองค์เนี่ยจงตรัสบอกตรัสตอบแสดงบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผยจำแนกทำให้ตื้นประกาศ เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าขอพระองค์เนี่ยตรัสบอกว่ากิเลสเหล่านี้มาจากอะไร สรุปคำถามที่พระพุทธนิมิตถามก็คือถามว่าความทะเลาะความวิวาทความรำพันความโศกความตระหนี่ความถือตัวความดูหมิ่นความพูดส่อเสียดเนี่ยมีมาแต่อะไรขอเชิญพระองค์เนี่ยตรัสบอกว่ากิเลสเหล่านั้นน่ะมีมาจากอะไร ลักษณะคำถามเนี่ยถามเหมือนกับท้าวสักกะในสักกะปัญหาสูตรเนี่ยนะ ในสักกะปัญหาสูตรท้าวสักกะก็ถามแบบนี้แหละ ของเราเนี่ยตอบได้ไหมว่าทะเลาะวิวาทเป็นต้นเนี่ยมันเกิดจากอะไร พระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบว่าความทะเลาะความวิวาทความรำพันความโศกความตระหนี่ความถือตัวความดูหมิ่นและความพูดส่อเสียด มีมาแต่สิ่งที่รัก เกิดจากของรักว่างั้น เพราะของรักนี่แหละ ความทะเลาะความวิวาทความประกอบในความตระหนี่เมื่อความวิวาทเกิดกันแล้วก็พูดส่อเสียด ต้นเหตุที่สำคัญเนี่ยนะที่ทำให้ทะเลาะวิวาท ความตระหนี่เกิดเนี่ยนะก็เกิดจากอะไรก็เกิดจากสิ่งอันเป็นที่รัก ทีนี้เมื่อทะเลาะวิวาทกันแล้วก็ส่อเสียดให้เขาแตกร้าวกัน นะสรุปว่าสิ่งอันเป็นที่รักนี่แหละทำให้ปัญหาลุกลามใหญ่โตนะ คำว่าสิ่งอันเป็นที่รักเนี่ยก็คือวัตถุอันเป็นที่รักเนี่ยแบ่งออกเป็นสองอย่างนะสิ่งอันเป็นที่รักก็คือหนึ่งสัตว์สองสังขารสัตว์อันเป็นที่รักกับสังขารอันเป็นที่รักว่างั้นนะ ไอ้สัตว์และสังขารอันเป็นที่รักเนี่ยแหละทำให้เกิดความวิ ทะเลาะความวิวาทและก็ความตระหนี่ขึ้น สัตว์อันเป็นที่รักเนี่ยเป็นไฉนก็คือชนเหล่าใดในโลกเป็นผู้ใคร่ความเจริญใคร่ประโยชน์ใคร่ความสบายใคร่ความปลอดโปร่งจากโยคะกิเลสไม่ว่าจะเป็นมารดาบิดาพี่น้องชายพี่น้องหญิงบุตรธิดามิตรอมาตย์พวกพ้องญาติสาโลหิตนี้เรียกว่าสัตว์อันเป็นที่รัก สังขารอันเป็นที่รักเป็นไฉนก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอันเป็นที่ชอบใจเรียกว่าสังขารอันเป็นที่รัก ชนทั้งหลายผู้หวาดระแวงในการแย่งชิงวัตถุที่รักและทะเลาะกันเนี่ยนะก็อาศัยสิ่งวัตถุอันเป็นที่รักใช่ไหม ก็หวาดระแวงกันพอระแวงกันอย่างนี้ก็ทะเลาะกันนะระแวงว่าเอ๊ะนี่เขาจะเอาของเราหรือเปล่าเป็นต้นเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นคือเมื่อวัตถุที่รักกำลังถูกแย่งชิงเอาไปย่อมทะเลาะกันบ้างเมื่อวัตถุที่รักถูกแย่งชิงไปแล้วก็ทะเลาะกันบ้างทะเลาะเรื่องอะไรทะเลาะเรื่องมรดกเรื่องบ้านช่องห้องหอทะเลาะกันเรื่องเรือกสวนไร่นาเรื่องแผ่นดินเนี่ยนะเรื่องที่ทำมาหากินเรื่องเนี่ยทะเลาะเป็นที่ตั้งแห่งความทะเลาะกัน เพราะฉะนั้นย่อมทะเลาะกันเพราะเมื่อวัตถุอันเป็นที่รักถูกแย่งชิงไปแล้วบ้างย่อมทะเลาะกัน แม้เป็นผู้หวาดระแวงในความแปรปรวนแห่งวัตถุอันเป็นที่รักก็ทะเลาะกันคือเมื่อวัตถุอันเป็นที่รักกำลังแปรปรวนไปก็ย่อมทะเลาะกันบ้าง เช่นมาเหมือนกับว่า สามีภรรยาคู่หนึ่งนะรักกันพอสมควรแหละแต่ว่ารักรถเนี่ยมาก รถมันจะเสียแล้วสามีไม่ยอมไปซ่อมนะแม่บ้านจะนั่งยิ้มอยู่ไหม ไม่ยิ้มนะโวยวายเลยนะวันนี้ก็เหมือนกันนะเช่นลูกจะไปลูกถ้าลูกไปเสียนะพ่อแม่เขาเขาทำยังไงกัน สมมติถ้าลูกขี้เกียจเรียนนะนะพ่อแม่เป็นยังไงนั่งบางทีก็บางบางบางคู่ก็รักกันก็ปรับทุกข์กันแต่บางคู่นี่ไม่อย่างนั้นก็เพราะเธอนั่นแหละเลี้ยงลูกไม่ดีเนี่ยนะก็ทะเลาะกันเพราะเหตุแห่งลูกเป็นปัจจัยเนี่ยบางทีก็ทะเลาะกันในเรื่องเพราะทำมาหากินเป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นทะเลาะกันเพราะวัตถุอันเป็นที่รักแปรปรวนไปก็ทะเลาะกันแม้เป็นผู้หวาดระแวงในการแย่งชุแย่งชิง วัตถุอันเป็นที่รักก็ย่อมวิวาทกัน คือเมื่อวัตถุที่รักกำลังถูกแย่งชิงเอาไปก็ย่อมวิวาทกันบ้างเมื่อวัตถุที่รักถูกแย่งชิงเอาไปก็วิวาทกันบ้าง แม้เป็นผู้หวาดระแวงในความแปรปรวนแห่งวัตถุอันเป็นที่รักก็วิวาทกัน นั่นนะ เมื่อวัตถุอันเป็นที่รักกำลังแปรปรวนไปก็ย่อมวิวาทกันเมื่อวัตถุที่รักแปรปรวนไปแล้วก็ย่อมวิวาทกัน แม้เป็นผู้หวาดระแวงในการแย่งฉุกแย่งชิงวัตถุที่รักก็ย่อมรำพัน คือเมื่อวัตถุอันเป็นที่รักถูกแย่งชิงเอาไปก็ย่อมรำพันเนี่ยนะเสียใจใช่ไหมเพราะของหายเป็นต้นนะนะเสียใจเพราะของหายเนี่ยเสียใจเพราะเขาลักขโมยของเป็นต้นนะ เมื่อวัตถุอันเป็นที่รักถูกแย่งชิงไปแล้วก็ย่อมรำพันแม้เป็นผู้ความหวาดระแวง ในความแปรปรวนไปแห่งวัตถุที่รักก็ย่อมรำพันคือเมื่อวัตถุที่รักกำลังแปรปรวนไปก็ย่อมรำพันบ้าง เมื่อวัตถุอันเป็นที่รักแปรปรวนไปแล้วก็ย่อมรำพันบ้างแม้ผู้หวาดระแวงในการแย่งชิงวัตถุที่รักก็ย่อมเศร้าโศก คือเมื่อวัตถุที่รักกำลังถูกแย่งชิงเอาไปก็ย่อมโศกเมื่อวัตถุอันเป็นที่รักถูกแย่งชิงไปก็ย่อมเศร้าโศกบ้าง อันนะย่อมเศร้าโศกเมื่อวัตถุอันเป็นที่รักเนี่ยแปรปรวน หรือวัตถุอันเป็นที่รักแปรปรวนไปแล้วก็ย่อมเศร้าโศกเพราะฉะนั้นและย่อมรักษาปกครองป้องกันหวงห้ามตระหนี่วัตถุที่รักเพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าความทะเลาะความวิวาทความรำพันความเศร้าโศกความตระหนี่นี้มาจากสิ่งอันเป็นที่รัก อันสิ่งอันเป็นที่รักไม่ว่าจะเป็นสัตว์และสังขารใช่ไหมทำให้เกิดการทะเลาะกัน สิ่งอันเป็นที่รักและสังขารนี่แหละทำให้วิวาทกัน นะหรือเมื่อวัตถุคือสัตว์และสังขารที่เสียหายไปก็รำพันและเศร้าโศกทีนี้ก็ปกปักรักษาหวงห้ามตนีทีเหนียวเนี่ยนะ ก็เรียกว่าความตนีก็เกิดจากสิ่งอันเป็นที่รักเพราะฉะนั้นของรักอย่างเดียวเนี่ยนะทำให้ทะเลาะกัน ของอันเป็นที่รักทำให้วิวาทกัน หรือก็ หรือทำให้เกิดความตระหนี่กันเนี่ยนะ ก็ถ้าเปรียบเทียบอุปมาชัดเลยก็คือเหมือนอะไรเมื่อมีของรักเนี่ยนะสมมติว่าหมาสองตัวเนี่ยมันนอนอยู่ด้วยกันเนี่ย กระดูกชิ้นหนึ่งอ่ะที่อร่อยอร่อยเนี่ยนะ ปรากฏต่อหน้ามันเนี่ยถามว่ามันจะทำยังไงกัน มันก็เริ่มแล้วกันเนี่ยเห่าบ้างทะเลาะบ้างกัดแย่งกันบ้างนะฝุ่นตลบไปหมดอ่ะนะ ทีนี้เหมือนกันเมื่อมีลาภมีสิ่งอันเป็นที่รักอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ว่าจะถ้าเป็นลูกนะสมมติมีลูกสองคนมีบ้านหลังเดียวเนี่ยนะแบ่งกันคนละครึ่งไหม โดยมากไม่เป็นอย่างนั้นเลยนะก็ต้องการละต้องการจะแย่ง ไม่ยอมที่จะแบ่งกันคนละครึ่งนะอยากได้มากกว่าเป็นต้นเนี่ยทั้งทุกฝ่ายอยากได้มากกว่ากันเนี่ยก็เกิดการทะเลาะกันเกิดการแข่งแย่งกันเกิดการชิงกันวันฉึก ศึกชิงมรดกก็เกิดขึ้น ข้าวของเครื่องใช้เรื่องที่ทำงานเรื่องอะไรทั้งหลายแหล่นี่ก็เกิดการแย่งชิงกัน เพราะคำว่าความถือตัวและความความดูหมิ่นคำพูดส่อเสียดเนี่ยนะ ความถือตัว ความดูหมิ่นคำพูดส่อเสียดนี้ก็มาจากสิ่งอันเป็นที่รักเหมือนกัน อธิบายว่าชนทั้งหลายย่อมยังความถือตัวให้เกิดเพราะอาศัยวัตถุอันเป็นที่รักย่อมยังความดูหมิ่นให้เกิดเพราะอาศัยวัตถุอันเป็นที่รักนะของดีๆเนี่ยนะ ทำให้ถือตัวก็ได้ทำให้ดูหมิ่นก็ได้ถ้ามีของดีนะถามว่าถ้ามีรถอย่างเดียวเนี่ยทำให้คนถือตัวกับดูหมิ่นได้ไหม ได้มีบ้านก็ได้มีแค่ทั้งหลายที่ของดีๆทั้งหลายเนี่ยเป็นที่ตั้งแห่งความถือตัวและดูหมิ่น ถามว่าชนทั้งหลายย่อมยังความถือตัวให้เกิดเพราะอาศัยวัตถุที่รักอย่างไร ก็คือชนทั้งหลายยังความถือตัวให้เกิดเพราะวัตถุอันเป็นที่รักอย่างนี้ว่า เรามีปกติได้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่ชอบใจนะนะงั้นผู้ใดมีของดีเนี่ยนะก็ถือตัวมากใช่ไหมมานะมากนะ ถามว่าคนที่มีรายได้สูงๆเนี่ยถามว่าถือตัวมากไหมถือตัวเนี่ยนะทุกอย่างนะขอให้เกี่ยวกับเรื่องของดีทั้งหลายแหละ ถามว่าชนทั้งหลายย่อมยังความถือตัวให้เกิดเพราะอาศัยวัตถุอันเป็นที่รักอย่างไรก็คือชนทั้งหลายย่อมยังความถือตัวให้เกิดเพราะอาศัยวัตถุที่น่ารักอย่างนี้ว่าพวกเรามีปกติได้รูปได้เสียงได้กลิ่นได้รสได้โผฏฐัพพะที่น่าชอบใจ ส่วนชนเหล่านั้นไม่ได้รูปไม่ได้เสียงไม่ได้กลิ่นไม่ได้รสไม่ได้โผฏฐัพพะที่ชอบใจเพราะฉะนั้นเมื่อถือตัวอย่างนี้ก็เลยดูหมิ่นผู้อื่นเข้านะว่าคนอื่นเนี่ยสู้เราไม่ได้นะเรานี่เก่งที่สุดเรานี่ดีที่สุดเรานี่มีของดีคนอื่นมีไม่เท่าเรามีไม่เหมือนเราเนี่ยนะ ทีนี้พอ ถ้าจะปกปักรักษาของดีเอาไว้ทำยังไงก็ส่อเสียดใช่ไหมก็เกิดความส่อเสียดฟังข้างนี้ไปบอกข้างโน้นเพื่อทำลายคนหมู่นี้ฟังข้างนี้ไปบอกข้างโน้นทำลายคนหมู่นี้ฟังข้างโน้นมาบอกข้างนี้เพื่อทำลายหมู่โน้นน่ะนะก็ส่อเสียดกันละ ประสงค์ส่อเสียดให้ตัวเองเนี่ยเป็นที่รักประสงค์ส่อเสียดให้เขาแตกแยกกันว่าชนเหล่านั้นอ่ะ จะแตกกันไม่ปรองดองกันพึงอยู่ลำบากไม่ผาสุกด้วยอุบายอย่างไรเพราะฉะนั้นก็นำคำส่อเสียดเข้าไปเนี่ยนะส่อเสียดเข้าไปนะเพราะอะไรเพราะ เรียกว่ากโลบายเนี่ยนะกโลบายในศึกชิงกามเนี่ยก็หากโลบายต่างๆมานะหาวิธีเช่นสงครามเนี่ยนะสงครามเนี่ยถ้าฝ่ายหนึ่งต้องการชนะอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะวิธีหนึ่งที่เขาเขาสนใจก็คือทำยังไงให้ฝ่ายโน้นมันแตกกัน เนี่ยนะให้มันแตกกันอย่าง มีสองประเทศจะทะเลาะกันอยู่อย่างยุคนี้นะมี นั่นนะ เรียกกโลบายถ้ากุศโลบายเนี่ยด้วยกุศลอันนี้เรียกกโลบายก็มาจากกลอุบายเนี่ยนะ กลเนี่ยไม่ได้ทำด้วยความดี แต่ถ้ากุศโลบายเนี่ยทำด้วยความฉลาดเนี่ยนะแต่ถ้านี้กโลบายก็คือทำด้วยมายาทำด้วยเล่ห์กลเนี่ยเล่ห์เหลี่ยม มันก็อาศัยเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเนี่ยแหละก็ไปทำให้อีกฝ่ายหนึ่งทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยนะเรียกว่าตัดกำลังข้าศึกซะหรือทำให้ข้าศึกทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็เสร็จเรา